สวัสดีจ้ะแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ของเราวันนี้กับ เอฟ ซี
เฮ้ย
โอ้ เข้ามาแป๊บนึงนะเข้ามาก็ง่วงเลย แล้วคนเปิดดูอยู่ป่านนี้ไม่ไปนอนกันหมดแล้วเหรอ
มันดึกแล้วอ่ะ
คึกคักเลยสิ
อ่ะได้ได้ได้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย ผมจริงก็ไม่รู้
เออ
เออใช่ป่ะเนี่ยผมจริง
ผมจริงจริง
เออวิกก็เนี่ยอ๋อผมจริง
ใส่ในวิก
อ๋อโทษโทษโทษทีโทษทีเฮ้ยหนวดจริงป่ะวะเนี่ย
จริงจริง
โอ้รีบเลยนะ
จริงจริงจริง
ยังยังยัง
รีบเลยนะเอายังไม่ได้แก่เกินเกม วันนี้ featuring กับนักแข่งจาก NR Sport นั่นก็คือเจมส์สลิกอ่าคาร์ดิบาวแล้วก็สุรปรเฮ้ยทำไม
ครับผม
ใส่ใส่เสื้อตัวใหญ่มาเพราะอะไร
ผมห้อยพระมาเจ๊
อ๋อเหรอพระเอ้ยอ๋อนี่เขาเล่นพระด้วย
อ่าใช่
ครับ
เออวันก่อนเห็นเดินไปหน้าวัดเห็นตบสะบาดกระเด็นเลยเนี่ย
นะคนละเล่นกันนะ
เฮ้ยได้มุกนี้ได้เหรอเล่นได้นะทางนี้ได้นะ
อ๋อได้ได้ เอาพระปลอมมาไว้โมฮอคขวางเนี่ย
อ๋อ
เดินมาห่มสีสีสีชมพูด้วย
ดีดี เออดีดี
เออ
ตบแม่งซะเออ
หลวงพ่อดำจัมโบ้ครับ
เหรอ
เออมันเป็นยังไง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นี่นี่
อ๋อ
อ๋อโอเคนะเป็นพระนะโอ
อันนี้เรียง
อ๋อโอเค
เค
อันนี้แท้
อ่ะก็ของเราเนี่ยวันนี้มันเป็น
แท้เลยตัวนี้
กิจการกิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมกิจกรรม
กิจกรรม เฮ้ยอะไรนะแท้เลยเหรอ
แท้แท้แค่คำว่าเจ๊ดำนะครับ
แท้เลย
อ๋อ
แต่รูปรูปไม่แท้อันนี้ของ
อ๋อ
อ๋อ
แท้อยู่นี่
อ๋
อ่า
โอเคโอเค
อ
สองวันนี้เราเล่นอ่ะนะ
ไม่น่าหันกลับไปเลยวะ
ใช่ใช่
ว่าตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
เออ
เอออ่ะกิจกรรม Mystery Door
ครับผม
หรือว่าดอลึกลับ
ไม่
นะ
ไม่ใช่
กัน ปกติปกติไม่เล่นมุกทางนี้นะเราสองคนเล่นมุกบูลลี่
แล้วเรื่องจริงด้วย
แล้วออกอากาศไม่ได้ด้วย
โอ้โห
เออ Mystery Door จนถึงสิ้นเดือนนี้
ครับ ถูกต้องฮะ
เจ๊เนี่ยเพิ่งกลับจากอังกฤษแล้วก็เลยกล่าวว่าเฮ้ยไอทีมฟูลอินเตอร์ที่ทำค้างไว้
อืม
รวมไปถึงยูไนเต็ดที่ยังไม่มีบูโน่ยังไม่มีหลายต่อหลายคนที่แบบเราอยากได้
ครับ
ลองลุ้นดูสักหน่อยสิ
ใช่เพราะว่า
วันนี้สักสองหมื่นบวกลบได้ไหมจัดให้หน่อยได้ไหม
อ่ะได้ไม่มีปัญหาได้เลยสบายสบาย
เออเออ
เดี๋ยวจัดบูโน่ให้
นี่
ยี่สิบห้า ที โอ ที วาย วันนี้เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆนี่ขึ้นภาพ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เหรอ
เจ๊บอกเอาอะไรกูแล้ว
มันไม่ได้เป็นคนตัดด้วย
เอาเหรอเอออย่าส่งให้หลังไมค์เออได้ได้
เออเดี๋ยวส่งให้หน่อยเฮ้ย ไอ้บูโน่นี่เขาบอกขายนอกได้ตั้งเท่าไหร่
โหเยอะแยะมากมายอ่ะ
จริงป่ะ
จริง
ห้าหลักได้ไหม
สิบเท่าไหร่สิบแปดหลักวะที่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเท่ากี่หลักอะ
ห้าหลักนั่นแหละถูกแล้ว
มึงทิ้งกูนะเออก็ก็น่าจะรู้ทำไมเราถึงไม่เข้ารอบ
ตกลงแท้แท้ไหม
แท้แท้ครับแท้
แท้นะ หลวงพ่อดำจัมโบ้
หลวงพ่อดำจัมโบ้
อ๋อโอเคโอเค
โอ้เนี่ยนั่งคิดตั้งแต่อยู่อยู่บางซื่อเนี่ยเออ
โอ้โหนี่มึงจากบางซื่อมาถึงนี่มึงคิดได้อันเดียวเนี่ยนะ
เรื่องพระเหรอ
โอ้ไม่จำเป็นไม่ต้องมาอีกแล้วนะ มาแล้วเปลืองเบียร์ด้วย
เออเรื่องจริงด้วยโอ้โห
เอออ่ะนี่บูโน่ที่บอกว่าห้าหลักหกหลักต้องมีถูกไหม
ถูกต้องฮะ
งั้นขอลุ้นหน่อยนะ
จัดให้
ต้องทำไงกิจกรรมนี้
กิจกรรมนี้อย่างแรกคือเราต้องเลือกระดับแบบระดับกล่องก่อนอ่ามันก็จะมีความท้าทายแบบ
อ่า
ต่ำๆเขาเรียกว่า baby baby
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่เอาระดับกลางก็ธรรมดาธรรมดานี่ระดับสูง
นี่
อืม
มันต้องอันนี้ละอันนี้
ความท้าทายสูง
ใช่เพราะว่าอยู่ชั้นแปดไง
อ่า
อันนี้ตัดทิ้งตัดทิ้งนะไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
อืมเนี่ยไม่ทิ้งไม่พอมันขยี้ด้วยตอนเนี้ย
อ่ะเราเลือกกล่องนี้เลยปึ๊บนี่แล้วเขาก็จะแจ้งว่าหนึ่ง
เออ
ticket เนี่ยจะการันตีภายในกี่ครั้ง
อ๋อ
ซึ่งสามารถออกก่อนกำหนดได้ด้วย
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
นะครับนะอ่ะเราให้เกียรติเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะไอปอนกดก่อนได้
เออ นั่นแต่ว่าแต่ว่าที่คุณกดต้องระวังคุณคุณคุณก้มมากด มันจะมีเสียงที่เนี่ยเมาส์ที่มีเสียง
อ๋อเหรอ
เออ คุณลองดิหนึ่งสอง
แล้วเจ๊เจ๊ลองกด
อย่า คุณเล่นเซอร์ไป
อ๋อ
คุณอย่ารู้เยอะ
อ๋อโอเค
เล่นทางเซอร์ไป มันจะมีเสียงนะ คุณ
เอ้ย
อ๋อ
เชื่อไหม
จริงเหรอ
ถ้าผมกดไอ้ตัวนี้จะเสียงด้วย
เออ มีเสียง
อืม
มี
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วบางทีเปิดถ้าเกิดกดบ่อยๆ
เสียงเหรอ
ปวดหัวด้วย
เอออันนี้แปลกกว่าไม่เคยเจอเลยลองอ่ะ
เออลองคุณลองดูสามสอง
อุ้ย
เอาอย่างนี้ยังไม่ติดเลยเนี่ย
อ้าวยังไม่ติด
ไอ้ไม่ต้องต้องกดใหม่เนี่ย
อันนี้ไม่ดีไม่ดีเนี่ย
เออลองลองกดใหม่ขออีก
เออ
แต่เสียง
เอาลอง
ทีขออีกทีขอ
แต่เสียงชัดแล้วเสียงเสียงดีแล้วพี่
เออลองเลยสามสอง
ลองกด
เนี่ย
อือหือ
อ่ะ
จริงเหรอวะ
นี่จริง
พูดได้อะไรเนี่ย
มันมีเสียงจริงเหรอเจมส์เจมส์ลองมีเสียงนี้ไหม
เออ
เฮ้ยเจมส์จะไปอีกเสียงหนึ่ง
อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่เหรอ
เออ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูดิมันมันจะเป็นเสียงไงวะ
เออลอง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  ลองลองดิลองลองสามสอง
เออขอขอสัก เฮ้ยจะสามตัวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้คือ
อันนี้ดี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตะกี้ตกตรงไหน
หัวข้างบนข้างหลัง
ข้างบนคุณตกไหนท้ายทอยได้สามตัวเดี๋ยวเจ๊บวกตรงแก้มเข้าไปด้วย
สามตัว
เออสามตัว
เดี๋ยวบวกตรงแก้มไปด้วย
โอ้โห
เจ๊ลองมั้ยมีเสียงมั้ยไม่รู้
เออ
นิ้วนิ้วอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววาววาว
เออเออคุณลองดิ
ลองลองดูดิ
มันจะมีเสียงนะคุณลองดูสามสอง
เออ
โอ้โหเนี่ยเปิดไม่ดีเลยเนี่ย
เออ
เสียงไปเจมส์ดีกว่า
เออคุณคุณ
เออผมว่าผมชอบเจนะเสียงเจอะลองลองดูหน่อยลองดูหน่อย
กล้าๆหน่อยวะ
เอาดิ
โอ้โหแม่งง้างแต่ปากซอยโอ้โห
เฮ้ย แม่งมียืดเส้นด้วยมึงกล่าวกูแบบปากเบี้ยวเลยอะดูแล้วเฮ้ยจริงปะเนี่ยครับ
โอ้
โอ้ไว้ด้วย
โอ
โอ้้ย
ย
เนี่ยมันไม่ได้มีเสียงมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้เลยเลยอ่ะ
เจมส์ดีกว่าขออีกทีขออีกทีอ่ะไม่มีเสียงนะ
อืม ได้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 
สามสอง
โอ้ย
ตลก
โอ้โหไม่ได้อะไรเลย
โอ้ โหแต่ว่าไม่เหมือนเดิม
เออมันไม่เหมือนนะขอขอลองทีได้ไหม
อ่ะลองอีกทีลองอีกที
ขอขอลองที
สามสอง
อืมมันก็ยังไม่ได้อะไม่มันแปลกๆวะ
ยังไม่ได้ว่ะ เออไม่กล้าอ่ะลองคุณลองดิ อ่ะคุณลองดิ
ขอโทษนะ
เฮ้ยตลกวันนี้ต้องก่อน
โอ้ ยโอ้โหไหนขอลองขอลองดูหน่อย อืมไอ้เจ๊
เฮ้ยทำไมมามาสามตัวแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
อันอันนี้อันนี้คือเรากดทีละสิบครั้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินกำหนดเราไงอ่าเราเสียดายเสียดายรอบนี้คือการันตีว่าได้แล้ว
อ๋อ
อ่า
ชัวร์ป่ะเนี่ยอ๋อเฮ้ยคุณรู้หลักนี่
ไอ้นี่มีองค์นี่หว่า
โอ้ ผมศึกษามา
เอออ๋อ องค์พวกแบบของคุณนี่เหรอ
ใช่
อ้าวองค์ชาติก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
เออ ทิ้งกันซะแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปใส่ข้างหลัง
เอาใส่ใส่เลยนะโอ้โหเละเทะอันนี้เราเหลือแค่หนึ่งตัวสุดท้ายนะครับนะก็กดได้เลยอันนี้การันตีที่สองร้อยแปดสิบครั้งแล้วก็อาจจะออกก่อนได้เหมือนเมื่อกี้เจมาสามตั๋ว
เออ อ๋อ น่ะ
อ่ะเจ๊ลองดูลองดู
กดเร็วด้วย
อืม
อืม
ขออีกสักทีขออีกสักที
เฮ้ยคุณอย่าเม้มปากดิคุณเม้มปากแล้วใจคอไปร้อยครั้งเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ เอ้ยว้าวว้าวแล้วทีวะ
เออสักทีปะ
อันนี้กดกดนี้เลยไป
อุ๊ย
เฮ้ย
กระตุก
เฮ้
เฮ้
ย
ย
Grand Reward ได้รางวัลใหญ่แล้วเรียบร้อยยืนยันไป
อ่าอันนี้กล่องแรก
โอเคโอเค
นะครับถือว่าเราประหยัดไปได้เยอะพอสมควรเลย
อืม
นะครับถือว่าเราดวงดีมากอันนี้กดรับ
ดีมาก
รางวัลทั้งหมด
เฉียบ
นะครับนะ
เฮ้ยแต่ได้ทางจะได้เงินเยอะนะ
เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้าการ์ดเกิดเปิดแล้วไม่ถูกใจซื้อแม่งเลย
ถูกต้องฮะอ่ะไปกันต่อ
เออไปต่อไปต่อ
มาละ
อ่า หนึ่งตัวหนึ่งตัว เฮ้ยสุรปอนช่วยหน่อย
อ่า สุรปอนสุรปอน
เขาเขาบอกรีอะไรนะรีเพิ่มเพิ่มอะไรนะบารมีเหรอ
เบอร์ต้องกดรีรีหนึ่งครั้งเพิ่มบารมี
อ่าไม่ไม่กด
อ้าว
ถามถามทำไมอ่ะเออ
อ่ะไม่มีเลย
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
เออ พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอ
พูดเพราะเหรอฮะฟู
ฟูฮาฟูอันนี้เราเหลือแค่สี่ครั้งนะครับนะเราถ้า
มาอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าถ้ากดเต็มจำนวนเนี่ยมันจะเกินเกินอันนี้เกินไป
อ๋อมันล้นมันจะล้น
มันล้นล้นเกินแล้วมันไม่ได้ทบให้เราไง
อ่า
อ่าเราก็นี่กดทีนี้โอเค
อ่ามาให้ตัวแล้ว
โอเคตอนนี้เราอีกสามตั๋ว
อ่า
อ่ะไปกันไวๆเลย
ไม่ไหวเลย
ฟึบ
ฟึบ
อืมโอ้ยแต่ได้เงินเยอะจังวะ
เยอะมาก
เงินเยอะมากครับ
กิจกรรมเนี้ยดูท่าทางเน้นเหมือนแบบเอาไปซื้อเองดีกว่าอะไรเงี้ยนะเผื่อถ้าไม่ถูกใจนะ
อืม ไป
เอาอีกตัวละ
มาแล้ว
อีกตัวอีกตัวอีกสองตัวอีกสองตัวขออนุญาตอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆผมถามแอดเบิมมา
เอาเหลืออีกสองตัว เหรอ
เขาบอกว่าถ้าอยากให้ได้ตั๋วออกไวๆนี่ต้องกด refresh หนึ่งครั้ง
เหรอ
อ่ะไม่เชื่อเจ๊เจ๊เจ๊ลองลองกดดูเนี่ย
อ๋อ มาเลยทันที
มาเลย
กดปุ๊บยังไงตั๋วขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับ
ขาดแค่สองใบ
แต่กดแล้วเจ็บหัวก็ไม่รู้
เออแต่ว่าแอดเบิมบอกว่าเจ็บหัวนิดหน่อย
จริงอ่ะ
จริงจริง
แสบๆ
ปากกาไหนวะ
โอ้ย
ปากกาไหนวะ
โอ้ย อ้นยังโดนเลย
กูไปอย่างเร็วเลยถ้าบอกอ้นโดนกูต้องรีบไปเลย
โอ้ โห แสดงว่าแอดเบิลข่าวมั่วนะเออ
เออ
เฮ้ยกับ ไปเลย
มาไหมมาไหม
อ่า
อ่าอีกตัวหนึ่งละ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ขออีกที
ขออีกทีขออีกทีมา
สุดท้ายละ
ไปไป ฮึบ
อืม
ฮึบ
เอ้ย
นี่ต้องสิบสี่ครั้งแล้ว
อันนี้อีกแค่สี่ครั้งสี่ครั้งเพราะว่าถ้ากดร้อยเนี่ยเราเราจะ
อืม
เกิน
มันมันเลย
ไอ้นี่มันมัน
แล้วเกิน
มันเลย
มันมันเลยไปไกล เออ
โอเคโอเคอ๋อนี่เขาต้องมีทริคนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เออใช้ได้ใช้ได้
ผมศึกษามานะคุณเล่นผิดนะเออเนี่ยผมต้องตัวจริงผมต้องมาเอง
อืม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  เลยต้องชวนคุณมาไงเพราะไอ้นั่นไอ้ไอ้จุ๊บอ่ะมันเปิดมันเก่งแต่เล่นเกมไงมันเป็นแชมป์โลกแชมป์อะไรไงมันไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ก็เลยต้องชวนพวกที่รู้เรื่องกิจกรรมแต่ไม่ค่อยเก่งเก่งเรื่องเกมอะมามาช่วยหน่อย
อ่าโอเค เออ
ต้องเป็นไอปอน
นี่ชมนี่ชมอยู่
อ๋ออ๋อนี่ชมนี่
ชมอยู่ชมอยู่
อย่างน้อยก็มีดี
ชมอ่ะ อย่างน้อยก็ไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
อ่าเรียบร้อยครับนะกดรับรางวัลนะ
โอเคโอเคโอเค อ่า
โอเค แม่สองหมื่นบาทหายไปกับตาตอนนี้
สองหมื่นนิดๆด้วย
สองมือนี้ด้วยเกินด้วย
สองหมื่นเอาสองหมื่นนิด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 เออ
โถที่ตกลงกันไว้ไม่ใช่อย่างนี้เลย
แล้วกติกาไม่อยู่กับร่างกับรอยเออโอเคมา
เออ เอออ่ะรับของหน่อยรับของก่อน
เฮ้ยตัวใหญ่ได้ไงอะ
อ่าเฮ้ยตัวเล็กอีกแล้ว
เฮ้ ย เฮ้ยอย่าตกใจดิครับกลัวเออ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ๊ะจะเป็นพ่อลูกสองก็ใจร้อนจังเลย
เดี๋ยวเราเปิดได้เลยจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมจัดการให้
กูรวยเลยนะ
เออ
เอางี้กิจเนี้ยตัวไหน top three
top three เหรอ
วินนี่วิ
วินิ
วินิ
นี่ชุด
ซิอุส
วินิซุส
จูดเบลลิงแฮม
จูเบลลิงแฮม
เอ็มบัปเป้ป่ะ
เอ็มบัปเป้
อ๋อสะออกมันลิดเลยเหรอ
ใช่ กิจกรรมนี้เงินเยอะมาก
เออแต่แต่เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าตะกี้เงินแบบเพียบเลยแล้วคูณแบบคูณสามสิบคูณยี่สิบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตอนรับนี่อาจจะนานหน่อย
ตอนนี้เจ๊ไม่เจ๊มีสิบแปดสิบแปดหมื่นป่ะ
ที่แปดหมื่นแสนสองสตางค์
สิบแปดหมื่นเก้าพัน
มึงจบบัญชีจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่สิบแปดหมื่นนะ
นี่ นักบัญชีนะ
ถึงว่าเป็นบริษัทที่ทำรายจ่ายถล่มทลายมากเลย โดยเฉพาะค่าเด็กของเจ้าเจ้าของอ่ะ
ไม่เราไม่ห้ามทำไมเราไม่ห้าม
ไม่ได้ไปอ่ะเขาโอ้โห แป๊บนึงนะ มึงโอ้โหได้จริงมากเลย โอ้โหเหมือนกูนั่งอยู่ข้างมึงเลยอ่ะ ใช่
อ่ะตอนนี้เราดูดูง่ายๆตอนนี้เรามีอยู่สิบแปดนะครับนะเดี๋ยวเรารับเงินเอ็มกัน
อ่ะ อืม
ปั๊บ
กี่โมงอ่ะ
อ๋อหมายถึงเงินออกกี่โมง
ไม่ไม่เปิดเสร็จกี่โมง
สักครู่สักครู่ใจเย็น
เออ
ไม่ถึง
เฮ้ยแต่เยอะมากเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เยอะมาก
สิบสี่ล้านล้านหมื่น
อันนี้ไม่รวมกับช็อตแรกด้วยเบ็ดเสร็จคือเราได้มาทั้งหมดยี่สิบหมื่นล้าน
เออยี่สิบกว่าหมื่นอ่ะ
ยี่สิบกว่าหมื่นแสนล้านนะครับที่เราได้และนี่คือการ์ดที่เราได้มัน
โอ้ เรียงยังไง
เรียงยังไงเจมว่าเราต้องไปอันนี้ก่อนเจมว่าเปิดกล่องก่อน
อ่าสุ่มก่อนใช่ไหม
กล่องอันนี้คือ ถูกต้องฮะเราสองกล่องมันการันตีบวกแปดแต่ว่า อันนี้มันจะมี top สาม สามร้อย top ร้อยห้าสิบแล้วก็ top ห้าสิบ
อ๋อ
วันนี้เราเอา top สามร้อยแล้วกันเราชอบเลขเยอะไง
เออ
โอเคฮะ
มึงตกลงกันเนี่ยมึงได้ถามกูยังเนี่ย หรือมึงก็ถือวิสาสะกันเลย
ไม่ไม่เป็นไรไอดีวาวนี่
ใช่ใช่ดิมันเอาไม่เอา top ห้าสิบอ่ะ top สามร้อยอ่ะได้ลุ้นเยอะกว่า
ไม่เอาไม่เอาเอาสอง เออ
มันห้าสิบก็ลุ้นแค่ห้าสิบตัวไง
ห้าสิบมันก็มีห้าสิบเออ
มันสามร้อยลุ้นสามร้อยตัวมันเยอะกว่าดิ
ก็ ก็ลุ้นเยอะไม่ได้ตัวเดียวไงก็เอาร้อยห้าสิบสิ
แต่ว่าการลุ้นน่ะเจ๊หนึ่งในห้าสิบกับหนึ่งในสามร้อยอ่ะสามร้อยโอกาสเยอะกว่า
เออ เออ
ก็จริง
สามร้อยมันเกิดหนึ่งในสามร้อยนี่หนึ่งในห้าสิบมันได้นิดเดียว
แต่
เออมันธรรมดากัน
เองมันคุ้มกว่าเงินมันไม่คุ้มไงเสียเงินไปสัก
เออ
อ๋อ
เท่าไหร่หนึ่งในสามร้อยคุ้มกว่าอยู่แล้ว
เออ
เออเออเออ
ไอ้นี่มึงเข้ามึงมานั่งนี้เลยไหม
อันเดี๋ยวเปิดได้แจ๊บไม่เปิดได้สักกล่อง
เอ้า
เออเปิดละ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาร้อยห้าสิบไม่เอาไม่เอา
เห็นป่ะ
ห้าสิบ
เจ๊เจ๊ขอทีนึงนี่ขอทีนึงเอาสามร้อย
น้อยไป
สามร้อยอะ
นะ
สามร้อยสามร้อย
สามร้อยสามร้อย
มันมีแต่เอาน้อยๆไม่เหรอ
เนี่ยได้สามร้อยละร้อยห้าสิบ
อ๋อ
มัน
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยร้อยสิบสองที
น่าไปสามร้อย
เฮ้ยนี่นี่เรียนหนังสือเนี่ย เห็นเห็นเห็นรูปร่างอย่างนี้เรียนหนังสือเนี่ย
เออ
ฟังจากบวกเลขรู้เลยว่าเรียนหนังสือนะเนี่ย
โอ้ยมันก็ไม่น่ายากหรอก
อ๋อเหรอไอ้ห่านึกว่าไม่มีการศึกษา มีนี่หว่า
มีมีมีอยู่นิดนึง
เออโอเคโอเค
อันนี้ก็เดี๋ยวมันจะมีพวกการ์ดการันตีบวกแปดแล้วก็การ์ดแบบลุ้นห้าถึงแปดเดี๋ยวเราเอาเป็นห้าถึงแปดก่อนแล้วกัน
โอเค โอเค เอาลุ้นก่อนนะลุ้นก่อนนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมันได้
แข่งแข่งดีดหูนะผมมาต้องมีดีดหูนะ
เออ
ดีดโชว์ก่อนนาทีนึงป่ะ
ดิดดิดหน้าผาก
ดีดดีดหูดีดหู
ดิดอ่ะ
ดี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 โอ้โหได้ยินเสียงไหม
อุ้ย โอ้โห
หายใจเลย
ใจหาย
ใจหาย
โอ้ยบ้าเสียงลมมาฟู่เลยเมื่อกี้นี่กี่ใครใครก่อนอันนี้
เรา อันนี้เจ๊ก่อนอันนี้มีใบเดียวมีใบเดียวใบเดียว
มีกี่ใบใบเดียวมาใบเดียวเอางี้สุรปรช่วยหน่อยใบเดียวคุณต้องเอาหน่อย
อันนี้เปิดมีเสียงไหมไม่มี
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียง
แต่แต่แต่
อันนี้เราลุ้นเลย
อันนี้เราลุ้นบวกแปดนะแล้วก็นักเตะทีม of the Year
เออโอเค
เขาบอกเปิดเสร็จแล้วเห็นเขาบอกว่าเปิดเสร็จแล้วมันมีเต้นท่าไก่อะไรทักอย่างนะ
เออ
ได้เหรอ
ถ้าคนเปิดใบเนี้ย
ใช่ใช่
ไม่เคยได้ยินนะ
ไม่เนี่ยแหละครั้งแรกเลย
เออเออลอง
อ๋อ
อะไรไก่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 ลองดูนะ
ลองดูเลย เออ
ไก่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 
ไก่ไก่
ไก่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 
ไก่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 
อุ้ยไฟไฟไฟเฮ้ยเฮ้ยบูโน่เนี่ยโอ้แบ็กซ้ายโอ้ราฟาเอลเกเรโร
ไก่ เฮ้ย โอ้โห
แปด
อืมก็ถือถือว่ารับได้รับได้
ราฟาเอลเกเรโรเอ้ยบวกแปดก็โอเค
โอเคโอเค
ถือว่าใช้ได้นะนอกจากมีการศึกษาแล้วยังมีดวงด้วย
อ่
ใช่ใช่
ดีมากดีมากคุณเยี่ยมมากคุณสุร
า
มีสองอันแล้วมี
ปร
แปลกๆนะ
สองอันแล้ว
เออสองอย่างละ
เราเราหาเกมเล่นกันไหม
เอาดิมา
เราต้องแบ่งกันเป็นทีมเพราะว่านี้มีสองใบแล้วกัน
ได้
ดีดหูเลย
อ่ะ
มูลค่าน้อยกว่าโดนดีดหู
ได้ใครทีมใคร
ดีดหู
เจ๊ทีมทีมวาว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวาวเจมปอนอันนี้ทีมนี้แบ่ง
เออ
อ๋อ
กันคนละครึ่ง
มีสี่คน
มีสี่คน
คนละครึ่งคือ
วาวเจมปอนทีมเดียวกัน
นี่ไปแล้วสาม
อ่า
นี่ครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
เหลือคนหนึ่งคือเจ๊อยู่อีกทีมหนึ่ง
ใช่
อ่า
อ่าอย่างนี้แฟร์
อย่างนี้แฟร์โคตร
อืมเอาเจ๊เจ๊ก่อนเลย
โหโคตรแฟร์
โอ้โอ้มึงแฟร์กูว่าเลย ก่อนเลยนะ เฮ้ยจะโอ้ลุ้นบวกเจ็ดอันนี้เบาๆแผ่วๆแผ่วๆไปก่อน
เบาๆเบาๆเบาๆก็ได้หาเกมเล่นอ่า
มาเป็นเม็ดข้าวใช่
โอ้ยหวานเจี๊ยบมากว้าว
แปดสิบล้านใช่ป่ะ
แปดหมื่นล้านแปดหมื่นล้าน
นี่แปดหมื่นเหรอ
ใช่ เฮ้ยพีวาย อังกฤษ
เฮ้ย
ที
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
เจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดมาก่อนเฮ้ยสิบเจ็ดล้านล้าน
เดี๋ยวตีเลยตีปะ
ขวัญใจขวัญใจขวัญใจ ขวัญใจเลย
เออฟูลแมนยูพอดีเลย
ใช่ฮะมันไม่เคยอยู่
อ้าวไม่เคยอยู่เหรอ
มันแค่เป็นข่าว
โอ้ย
เนี่ยซื้อไอ้นี่มาทีแรกก็ไม่ต้องมาทนกับไอ้เซิร์กเซ่กับไอ้ฮอยลุนแล้ว สองตัวก็ได้นี่ตัวหนึ่งพอดี
<laughs> เออปวดกระบาลจริง
เออหูยแจ๋วว่ะ เนี่ยคุณพอคุณทำอย่างเงี้ยทางบ้านเขาก็หาว่าเออมันไม่กล้าเล่นกันเนี่ย
เอาเอามามา
อืม
โอ้ชิขนลุกเลย
<laughs>
ขนลุกเลยดูดิ
อ่ะอย่าแบ่งทีมใหม่แบ่งทีมใหม่นี่มีมีสองใบแบ่งทีมใหม่
เออเออนี่ เออ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
งั้นแบ่งให้เจ๊ก่อนจะได้ไม่เสียเปรียบ
อ่ะได้
เออดี
งั้นเจ๊อยู่ซ้ายผมไอ้เจมส์บอลอยู่ขวา
อ่ะ อ่ะ เออ
นี่อย่างนี้แฟร์เลยถ้าอย่างนี้ เอ๊ะเดี๋ยวดิ เอาใหม่ดิยังไงนะ
อะไรอีกทีมัน
ถ้าก็แบ่งสองทีม
สองฝั่ง
เออ
เมื่อกี้มันไม่แฟร์เจ๊ได้เลือกทีหลังเจ๊ได้อยู่คนเดียว
ใช่ อันนี้ขอก่อนเลย
เออ
งั้นเจ๊เลือกก่อนเจมส์เจ๊อยู่ซ้าย
อ่ะ ซ้ายเลย
ผมเจมส์ปอนอยู่ขวา
นี่
เออ
โคตรแฟร์
โคตรแฟร์เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไหมผิดตรงไหน
อืมเราก็เขา
เหมือนเหมือนเตรียมพร้อมแล้วทำไมหมาย
<laughs>
แต่กดเป็นไงค่อยบอกอีกทีนะ
อืม
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกกดอีกรอบ
กติกาไม่หัวลอกกันเลยนะ
เฮ้ยคอนต้า
เฮ้ยแทนลองมิง อ๋อคอตนี่คอตนี่ฮอส
อืม
หอยเหรอ
คอตนี่ฮอสคอตนี่ฮอส
หอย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 
สองร้อยสามสิบเจ็ดนะ
โอเคจ้ะ
สองแสน
ไป
ไป
ไหน
เฮ้ยทีวาย
แต่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอเดกาเหรอ
เฮ้ยบุกบุกเจ็ดบุกเจ็ด
แต่ว่าอันนี้ไง
โอเดกา
เอ้
แต่ว่าอันนี้
ย
คนมากกว่าแพ้
ใช่
เจฟรีเปิดผมยังไม่ได้บอกนั่น
อ๋อ
เออเด็กกำลัง
เลย
ตะกี้ตะกี้ไอ้คนตะกี้เท่าไหร่สองสอง
จะพูดอยู่
สองร้อยกว่าเองนี่สอง
สองร้อยกว่า
เออ
พัน
นี่สองพันกว่า
เออ
คน
ผมกำลังจะบอกว่าคนมากกว่าแพ้นะมันต้อง
เพราะว่ากติกามันต้องปรับบ้างไงเดี๋ยวคนดูเขาเบื่อ
มันต้องปรับบ้าง เพื่อความ improve ในการเนี่ย
มึงห่วงคนดูเบื่อมึงไม่ห่วงกูเบื่อบ้างเหรอ
ใช่ ไม่เบื่อหรอก
เออ
เจไม่ได้นี่ก่อนไงไม่ฟังนะ
อ๋อ อ่ะ มา ทีหนึ่ง
มันต้องฟังก่อน
เออ อะไรมียุงเหรอเพื่อน
ไม่ เราปัดก่อนผมผมดีดไม่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเจ๊
อันนี้นี่นี่มือดีดมืออาชีพ
อ๋อ
อันนี้มันดีดดีดแบบเก็บเสียงอ่ะ
นี่ยังเบานะ นี่ยังเบานะ
โอ้โหกระดูกหูสั่นเลยเลย
อ่ะมา โอ้โห มาการันตีเอาไม่ได้การันตีแต่นี้ได้ลุ้นบวกแปดอ่ะแบ่งทีมแบ่งทีมเหมือนเดิม
ลุ้นลุ้นลุ้น โอเค
เจ๊แบ่งบ้างดีกว่า
โอเค
เออเจเจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ๊แบ่ง
ต้องแบ่ง
เสียเปรียบเดี๋ยว
ให้ดีกว่า
อ่ะ
เสียเปรียบ
เอางี้สุรปรกับเจมอยู่ด้วยกัน
อืม
และวาวเป็นตัวแถมของทีมนี้
อ่
อ๋อ
ถือว่าลงตัว
โอ้ลงตัว
า
คุณไม่โกรธนะคุณเป็นตัวแถมนะ
ไม่ ได้ได้แต่ว่า
แล้วส่วนฝั่งเจ๊นี่เดี๋ยวเจ๊อยู่
อ๋อ
อ่าโอเคก็ก็แฟร์ๆนี่
เออโอเคนะ
โอเค
ถือว่ากฎมีการเปลี่ยนตลอด
ตามนี้ตามนี้ปึ๊บ
อืม
เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมคุณเออโคตรแฟร์เลยเฮ้ย
เอาละ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยโอ้โหอือหือ
เอ็ม บี แอลวะ
โอ้โห
โอ้โหธีรศิลป์ปะเนี่ย
อเมเรีย
ไผ่เนาะ
โอ้โห
มอนเต้
มอนเตส
มอนเตสเจ๊อยากได้ตัวอะไร
มอนเตส
อยากได้ตัวอะไรบอกบอกกับเจ๊
ลุ้นบวกแปดเอาบวกแปดก่อนตัวไหนก็ได้
บอกแปดอ่ะโอเค
ขอบวกแปดก่อน
มันแปดอยู่แล้วผม คุยกับแอดเบิ้มแล้ว
เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้อะ
เฮ้ยดีซีอังกฤษ ซี บี เฮ้ยเฟอร์ดินานด์หรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
โหแต่บวกเจ็ด
โหแต่กติการอบนี้คือใครเปิดได้บวกแปดโดนนะ
ใช่ เอาไม่ได้บอกก่อน
ไอ้ตะกี้ซีมอนเตสนี่แปดเหรอ
ใช่
แปดเลย
อ๋อ
เออ
เจ๊โดนอีกแล้ว
โดยแก
อืม
มันต้องฟังก่อนไงมันทีหลังมันแบบ
เออ
เปิดไปก่อนมันก็เจ็บตัว
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าพวกมึงพูดกันเลยทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อกติกามันมันอึกอักอึกอัก
มันต้องอึก
ใช่ใช่ใช่มัน
อยู่
อักอยู่
ก้ำกึ่ง
มันต้องดูดูหน้างานก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อดูดูหน้างานก่อนว่ามึงจะโกงกูยังไง
ถึงจะ
มึงต้องดูหน้างานก่อนว่ามึงจะโกงกูยังไง
เฮ้ย
ไม่ได้โกงอันนี้แฟร์แฟร์
รอบนี้ยอมมั้ยเนี่ยรอบนี้ยอมยอมดูมั้ยเนี่ยผมไม่ดีเองอ่ะผมไม่ดี
อ่า
อืมเออพวกผมผิดเองอ่ะทุก
เองแล้วกัน ผมผิดเองอ่ะ
เอ้ยเอ้ยนั่นน่ะไหนๆก็
คน
ไม่เอาผมดี
ไม่เอาไม่เอาอย่าบอกเลย
ไหนๆก็มาช่วยแล้ว เอางี้แล้วกันอ่ะสุรปอนดีกว่า จบจบไปกูเอง
อุ้ย
เฉียวเฉียว
แต่ทีหลังทีหลังเจ๊ต้องฟังก่อนนะ
เออ
ได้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 
เออ
กดเกิดอะไรเงี้ย
ทีหลังก็ก่อนจะให้กูฟังมึงก็ต้องพูดก่อนนะ
อ๋อ
เอามาอันนี้แบบบิ๊กบึ้มเลย
อ่า
ขยับขึ้นมาเป็น overall ร้อยแปด
โอเค
แบ่งทีมใหม่ไหมหรือไง
ใช่
เดิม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 
ทีมเดิมดีกว่าเพราะ
ยังไงเจ๊
ทีมเดียวโอเคโอเคโอเค
เพราะแบ่งมาสามรอบแล้ว กูว่ากูอยู่คนเดียวดีแล้ว
แต่รอบนี้ใครเปิดครั้งที่สองโดนอ่ะ
ฮะ
มันใครเปิดที่หลังโดน
จัดการให้ดี
เลอ
ใช่
อืม
แล้วมีกี่ใบ
ใช่ สองใบเอาบอกไม่ทัน
มีสองใบ
มีใบ
เหรอ
โอ้โห
หืม
อุ้ยแบด
ใครดิ
ไผ่นอ
ก็เอาจากใจเลยนะ
เออ
ใคร
คาสติโย
เดลคาสติโยตัว อาร์ นี่ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรเนี่ย
รัชเศษเดี๋ยว
อ๋อ ราชเศษเดลคาสติโย
ใช่ใช่ใช่ชื่อเต็ม
ใช่
เออ
ชื่อเต็ม
พอเหรอ
ใช่ใช่
โอเค โอเคโอเค
อ๋อเพิ่งรู้ครึ่งไทยนี่หว่าเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพราะว่ามัน
เออลูกครึ่งลูกครึ่งเปิดเปิดคนที่สองโดน
เจอคนที่สองโดน
ใช่ใช่ อันนี้เราอุตส่าห์บอกก่อนนะ
บอกนี่บอกก่อนแล้วนะบอกก่อนโอ้
เออโอ้โ
โอ้โหแล้วมา
ย
ห
เป็นเม็ดข้าวอีก
โอ้โห
แม็กซี่อาโน
โอ้โห
เจ๊งด้วยพังด้วยทุกอย่าง
ใช่ไหมผมไม่เคยเจอใครแบบเปิดได้น้อยมากๆขนาดเนี้ย
นั่นเลย
นี่เบานะ
เบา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 
นี่ให้เบา
อันนี้แหละ
ไม่เบาหน่อยนะข้างหน้า
ให้หนักทีนึง
โอ้โห
ให้หนักทีนึง
เดี๋ยว
อันนี้นะครับนะคือ
เฮ้ยโอ้โห
overall
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดบวกบวกบวกแปด
แน่แน่
คืออันเนี้ยการันตีขั้นต่ำคือห้าล้านล้าน
โอ้โห
แต่คราวนี้ย้ำนะว่าเวลาเนี่ยมันจะมีการคาดเคลื่อนนิดนึง ราคาอาจจะขยับได้
อ๋อ
เล็กน้อยเพราะว่าเขาจะมีเวลาที่เขาแจ้ง
โอเคโอเค อ่าก็คือเราอาจจะมาเล่นช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ย
เวลาปรับ ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้ถ้าได้ ที วาย ไม่ว่าจะเป็นนอมินีหรือว่า
คุ้มเลย
คุ้ม
ผมโดนเอง
เออ
ถ้าอันอื่นบทเนี่ยเจ๊โดน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ผม
แล้วถ้า ทีวาย คือถือว่าคุ้มไงผมโดนให้แทนแทน
เออ ใช่
โอเคโอเคโอเค
แต่ถ้าอันอื่นเนี่ยสี่อันบนอ่ะ
ที่วายมา โอ้โหดีซี
เฮ้ย ดีซีแล้วอิตาลีกองหน้าเฮ้ย
โอ้ย
โรเบโต
เดว
โอ้
ว้าว
อเลซานโดรเดลเปียโร
เฮ้ยโอเคโอเค
โอ้นี่ตำนานของยูเวนตุสนะ
อืม
ยอมตกชั้นไปกับยูเวนตุสยอมขึ้นชั้นมากับยูเวนตุส
ครับ อืม
แล้วพอเขาย้ายออกยูเวนตุสเขาก็ไปเล่นในออสเตรเลียเลยคือจะได้ไม่ต้องมาเจอยูเวนตุสอีก
ครับอืม อ่าเพราะว่าเขารักด้วยใช่ใช่
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดลเปียโรนะ
อืม
แปดพันสามร้อย
อันนี้ผมส่งมือฉมังมาเปิดได้ไหม
ได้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 
ไอไอ้น้องอ่ะหลังกล้องอ่ะ
แล้วคนเมากัญชานะ
เปิดได้ ที วาย มาทำไงวะเนี่ย
เออเชื่อแล้วเมาจริง
จะเงี้ย จะมาขึ้นหัวแล้ว
เอาน้องคนไหนคะเสีย
อืมนะไม่ใช่เออ
คือกดเนี่ย
เอ๊ะภาพนี้เคยเห็นที่ไหนนะ
ไม่มี
เคยเห็นที่ไหนจำได้ไหมเพื่อน
ครับคลายครับคลาครับเจ๊
เออแต่เปลี่ยนจากใช่
เอ๊ะ
อ๋ออ๋อมีมี
ไหม
เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ห้าม
อ๋อนี่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ไม่แล้วทำไมเราไม่ห้ามนะ
ห้ามอะไรเราเป็นคนเรียกให้เลย
แน่
ซื้อกุหลาบอะไรเนี่ย
แล้วกลับไปง้อเมีย
ตายละ ตายแล้วเชียร์
วันนั้นเจมไงเมียจับได้ซื้อกุหลาบไปแล้วไปง้อเมีย
ลืมกุหลาบอีกเว้ย
เออ ลืมกุหลาบที่ร้านอีกไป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 ข้างหลังด้วยไปไปไป
เออ
โอ้โหยูยูทีเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหาแลนด์
เฮ้ยฮาแลนด์เฮ้ยคุณบอกแปดด้วย อุ้ยโอ้
โอ้ย
ย
โอที
โอเคยูแพงยูแพงยู
เริ่มตื้อเดี๋ยวเรียกผมมาผมมา
อ่า
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มันใช้คำว่าเราเริ่มตื้อนะ
เริ่มตื้อ
เราตื้อมันอะอื้อเลยนะเนี่ย
เอออันนี้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้
บวกเก้า
ทำไมดูไม่ดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลยวะงั้นซื้อตัวหน่อยได้ไหม
สักหน่อย ได้
ดูดิบูโน่มียังเนี่ย
ซื้อตัวเดี๋ยวเรียกว่าจ้างได้ไหมจ้างจ้างตัวอย่างนี้ได้ไหม
จ้างตัวมันจะไม่กี่ชั่วโมงอะดิ
อืม
เออ
เคยเห็นที่ไหนวะ
ไม่ให้กับใครครับคา
เอาตัวที่เก่งๆอ่ะ
บวกแปด เนี่ยตัวเนี้ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ hard work hard work เฮ้ยไม่มีขายอีกอะ
ไม่มีอ่ะ
เสียดายอะ
เออบูโน่ไม่ค่อยมีขายนะแปลกเนาะ
ใช่มันเป็นตัวที่แบบ
คนใช้เยอะนะ
อืมฟูแมนยู
โอ้
ปีนี้ก็ไม่เล่นกันมันต้องดูขอบข้าง
อืม
ยังไงขอบข้าง
ดูดูดูเนื้อก่อนต้องดูเนื้อก่อนดูเนื้อถ้าเป็นเนื้อเงินจะได้แพงกว่าเนื้อนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พระ
อ๋อ
วัดมหานาม
เนี่ย
อ่างทองทั้งคอเลยลุง
คนคนที่ไหนอะ
วัดประจวบ
ตีบวกพังพังทีมเล่นนะ
ตีบวกนะ
เออพังทีมเล่นกันดีกว่ามันกว่า
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยปรินาบวกได้เอาฮาแลนด์ไปตีทีเดียวตัวเต็มเต็มเลย
มึงเอาฮาแลนด์ตีริโอเฟอร์ดินานด์
เออ ใช่ใช่ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เอาเอาสลัดสักตัวนึงนะฮาริเคน
นี่ไงเนี่ยแหละเออเกเรโร่สองตัวนั่นแหละเออ
เฮเลโร่อะ โอ้โห
นั่นแหละโอ้
เป๊ะเลย
มันติดอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริงตีเลยตีเลยตีเลย ผมให้ตีไอดีผม
ดูดีๆสิ เจ๊ดำ Official ไม่ใช่เจมส์สลิก Official นะ
ขอโทษ
ตุลปอน
กลางขนาดนี้แล้วเจ๊
ช่วยหน่อย กดหน่อยเพื่อนอัปเกรด
แค่คลิกอะ
แค่คลิก
ไม่โกรธกันนะ
ไม่กดกลาง เฮ้ย <laughs> กดอย่างไวอ่ะไอ้ปอนไอ้ปอน
โอ้โห
โอ้โห
หายไปห้า
เหมือนหายไปหมื่นหนึ่งเมื่อกี้
มึงมึงสามคนฟังกูนะ ไอ้โดนแตกเติมไม่เท่าไหร่ มึงมีความมีมีการศึกษาดิ เจ็ดลบลบห้าเหลืออะไร
สอง
ตะกี้หายไปเท่าไหร่
ห้า
โอ้ ดีใจกับมันด้วยมีการศึกษา ทำอะไรอ่ะ
ตีบวกสามเอาแฮร์รี่เคนไปตีขึ้นบวกสาม
เหรอ ใช้คำว่าอะไรนะ
พอละพอละพอละ
พอแล้วเหรอ
สนุกละสนุกละพอละ
ไหนดูทีมดูทีมดูทีมเจ๊หน่อยดูซิว่ามีมีมี
มีอะไรมีอะไรตีตีขึ้นได้มั้ง
เนี่ยตีขึ้นได้ทั้งทั้งตีได้หมดเลยนี่บวกสิบดีกว่าวะ
อืมใจเย็น
ดาโร่อะ
ดาโร่บวกสิบไหม
เอาเอาเอาฟูลแมนยูที่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะตะกี้
แมนยูนี่
ระบบอะไรเนี่ย สี่ สี่ สอง
นี่นี่ของเจ๊อยู่นี่
อ๋อเออใช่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 อืมเท่ากับว่าคลิปนี้ก็
นี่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 
ตัวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ได้เงินเยอะมาก
อืม
เยอะมาก
จากสิบแปดเป็นสี่สิบอะอย่างเงี้ย
อาเตะไปกลมๆ
เกือบสี่สิบอะ
ได้ยี่สิบหมื่น
อืม
เออยี่สิบหมื่นนะ
อืม
ก็เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันทั้งนั้น
ได้ไม่มีปัญหา
บูโน่เดี๋ยวก็มี
เออเออ วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนเลยแล้วก็ให้พวกมึงสามคนขอโทษกูด้วยตามนี้แหละ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเจ๊ต้องขอโทษพวกเราอาจจะ
ใช่
อ่ะทำไมอ่ะ
ใช่
ต้องขอโทษพวกเรา
ที่มาเจออะไรแบบเนี้ยเปิดได้แบบเนี้ยมาผมต้องมาเจ็บหูเนี่ย
เออ อืม
อ๋อเจเออขอโทษนะเพื่อนเปล่าเจมขอโทษเพื่อนสุรปองขอโทษ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อืมวันหลังย้ายมีนะไม่ว่ากันไม่
ไม่ว่ากันนะ
ไม่เป็นไร
ว่ากัน
สะเทือนใจนิดนึง
มันก็ทีหลังมันนะ
เออ
ไม่โกรธกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออสบายสบายอยู่แล้วเออ
ติดหูโชว์ที่นี่นะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้โห
เหมือนมึงซาดิสไปแล้วอ่ะเสพติดความเจ็บปวดอ่ะ
โอ้โหมึงบ้าไปเลยคนนี้
อย่าหัว อย่าหัวฟาดโต๊ะอ่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนตอนที่คุณสองคนนี่กำลังหา นักแข่งคนที่สามใช่ไหม
ครับ
เจ๊ว่าจะไม่ทำ เจ ดี Sport แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักแข่ง
เอ้า เอาดีๆเจ๊
สมัครได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้อย่า ซะหน่อยนะเออ
เอาเหรอ
อืม
ก็จะ turn pro
ผมคุยกับเฮียผมเลยอ่ะ
เออ
ใครอ่ะ
พี่นิก
อ๋อไอเฮียนั่นเหรอ
ไอเฮียไอเฮีย
ก็ใช่ไงไอเฮียนั่นไง
ไอเฮีย
อ่
เฮียเฮีย
อ๋อเดี๋ยว
า
ฝากหน่อยขอคนหนึ่ง
ได้
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวลงแรงโชว์
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อย
ได้น้องแรงโชว์
นะนะแล้วสอนหน่อยว่าต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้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 
โอเคตามนี้นะ
เดี๋ยวเรามารถไฟกัน
อืม
ฮะ
เทรน
อ๋อ โอ้อะติดตามเจมส์สลิกที่ไหน
ก็ทุกแพลตฟอร์มครับเจมส์สลิกราชาเกลือครับติดตามกันได้
โอเคโอเคติดตามคุณได้ที่ไหนสุรปรตามร้านเบียร์ร้านชำ
ได้ ทุกที่ทุกทุกงานครับ
สอนอเตาปูนสอนอ
ทุกทุกที่ที่มีร้านชำ
ได้
อ่าคุณใช่ไหมที่เป็นที่เป็นที่เป็นคนที่อยู่ในบ้านพ่อบ้านตะปูนอ่ะ คุณโกอ่ะ
เอาเป็นลูกน้องลูกน้อง
อ๋อคุณเป็นลูกน้องใช่ไหม
ลูกน้องเขาอีกทีหนึ่ง
คือถ้าในหลังเรื่องวัยหนุ่มอ่ะมีมีอะไรนะไอเบียร์พ่อบ้านเบียร์
อ่าอ่า
กับไอบอยคุณคือไอบอยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คู่กันมาเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อคู่เลยบอยช่วยด้วยบอยช่วยด้วยอันนี้คือคุณนะ
สรุปสรุปตายนี่
ผมเอง เออ เอออันนี้นี่เด็กเด็กพ่อบ้านอ่าลูกน้องพ่อบ้านตะปูน
อ่าใช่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 
โอเคโอเคอ่ะคุณติดตามคุณที่ไหนคานิวาล
เอ็นอาร์สปอร์ต เอ็น อาร์ วาไรตี้ฮะ
นี่สุดยอด
อืม
แล้วก็เป็นผู้รักษาประตูของทีม เอ็น อาร์ ด้วย
ทีมตรงนู้นทีมอะไรก็เรียกเขาก็เล่นใช่ใช่ได้หมด
เออก็ได้หมดได้หมดได้หมดโอเคโอเค
เอ็น อาร์ เขาเขาไม่จะมีงานจัดไหมเนี่ย วันอาทิตย์อะ
อืม
อ๋อโทษทีโทษที
ไม่ใช่ ไม่ได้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 
โทษที
ไอ้เหี้ย
โทษที
จะจะช่วยขายของ จะช่วยขายของให้หน่อย
เสือกวางตี
หวังดีไปหน่อย
หวังดีหวังดี
แต่เราคุยเราบอกได้ก็ไปหาซื้อบัตรเอา
นี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใครอยากจะไปงาน เอ็น อาร์ก็ไปได้ไม่มีปัญหาตรงนี้
อ่าถูกต้อง อ่าใช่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  แม่ง
เขา
กินไปกินไปเมื่อกี้
เขาเขาหวังดี
โอเคโอเค
แต่เพียงแต่ว่าเขาออกเสื้อซ่าแค่นั้นเองแต่ว่าไปได้
ไปได้ไปได้
ไปได้ใครจะซื้อก็ติดต่อที่ เอ็น อาร์ได้
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ติดต่อทางช่องทาง เอ็น อาร์ ได้
ตกใจเลย
ทั้งหมดทั้งคลิปนะมันดีเลยนะ
ธรรมชาติด้วย
มึงใช้คำว่าอะไรนะโอ๊ยตกใจเลยเหรอมึงตกใจ
โอเค
ไอ้สาวคนนี้ช็อก
มาพี่บอส
เออเอาตามนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยกับแก้เกินเกมนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปไปเว้ย
ไปไป